เกิดราศีกันย์ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนของคุณนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หยิบให้5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใบที่2ค่ะ The Star นะคะ ใบที่3ค่ะ The Lover ค่ะ ใบที่4ค่ะ 10เหรียญค่ะ ใบที่5นะคะ 3ถ้วยค่ะ คนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าได้ไพ่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะไพ่ออกมานี่ต้องบอกว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใครที่แบบติดขัดนะคะ ในเรื่องปัญหาทางด้านการงานนะคะ การเรียนหรือเรื่องราวต่างๆที่ คุณกำลังลงทุนนะคะ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนนะคะ รองานอยู่หรือว่า ต้องการ ลงทุนอะไรสักอย่างอยู่นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ และ มีอะไรที่ คุณไม่คาดคิดจะได้มานะคะ บางคนนะคะ อาจมีโชค กับคู่นะคะ คู่ครองหรือว่า คนที่เรารักนะคะ จะนำโชคนะคะมาให้ในด้านของการเงินค่ะ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะจะได้คู่นะคะ และคู่ของคุณนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่เดือดร้อนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคู่ที่ดีค่ะ ก็ถ้าถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ